สวัสดีครับเบอร์ซ่าไอทีนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันนะ วันนี้นะครับผมมารีวิวตัวละครนะครับอิจิโกะนะครับผมซึ่ง ในร่างนี้เป็นร่างของ อ่า New Year ยี่สิบสามนะครับหรือว่า อ่าปีใหม่นะครับในเวอร์ชันของปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ตอนนั้นแบบผมอยากได้มากนะก็ไม่เคยออกเลยนะครับ แต่เรามาได้ในน่าจะได้ในตู้ที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับได้เขามานะก็ได้มาสามตัวละครเลยนะครับผมเบิกเน่ไปสามช่องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดสำหรับอิจิโกะร่างนี้กันนะครับก็อยู่ในสังกัดของยมทูตนะครับตัวนี้มาในสีน้ำเงินนะครับหรือว่าเป็นอ่า สายของ speed นั่นเองนะครับผู้สังหารเป็นสังหารยมทูตนะครับ และในส่วนของท่าไม่ตายเนี่ยก็ สร้างความเสียหายนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอ่อนอ่อนแรงได้นะครับ นะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็ ลิงก์นะครับลิงก์เป็นหรือว่าโซเนี่ยเป็นลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาเด่นในเรื่องค่า เอส พี นะครับเพื่อนๆตรงนี้เนาะ ส่วนท่าโจมตีนะครับเป็นตัวละครตีสีแดงนะครับหรือว่าตัวละครตีระยะใกล้ซึ่งทุก skill เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ อ่อนแรงได้นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ ultimate หรือว่าถ้าไม่ตายเขาเนี่ยสามารถที่จะชุบได้หนึ่งครั้งหรือคือตายเกิดได้หนึ่งครั้งนั่นเองเนาะตรงนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับดีเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ passive นะครับก็จะมีในเรื่องของฟื้นฟูเมื่อเข้า field ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือให้ทั้งทีมแล้วก็ปาร์ตี้นั่นเองนะครับเอาไปเล่นใน co-op อะไรเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับมีในส่วนของ Marauder นะครับตรงนี้ก็ไม่สนใจกฎที่ห้ามตัวละครตีระยะใกล้หรือว่าตัวละครที่ตีท่าสีแดงเข้านะครับ แล้วก็ลดเวลาแช่แข็งนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคือไม่ติดสถานะแช่แข็งนั่นแหละครับผมตรงนี้ Ability ที่ให้มานะครับเพิ่มความเสียหายท่า skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายท่าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของลด cooldown skill ก็มี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้นะครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยในการ drop น้ำหอมเล็กได้นะครับบวกห้าขวดนะครับผมแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของการ drop หยดน้ำหรือว่าหยาดน้ำธาตุกำลังด้วยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการ drop หยาดน้ำสีแดงนั่นเองนะครับรวมถึง น้ำหอมด้วยนะครับก็จะเป็นน้ำหอมสีแดงนะครับจะเป็นน้ำหอมเล็กนะ ตรงนี้นะครับมีฮิตของ skill บวกมาให้อีกหนึ่งนะครับก็จะทำให้การโจมตีเนี่ยมันแรงขึ้นแน่นอนนะครับเวลาติดสถานะผิดปกติเนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มให้มันนานขึ้นนะครับห้าวินาทีนะครับ และต่อมาจะเป็นในส่วนของให้ทีมและก็ปาร์ตี้นะครับคือเขาจะเพิ่มในส่วนของเพื่อนนะครับหรือว่าตัวละครที่อยู่ในทีมเราที่เป็นสาย speed หรือว่าตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ใช้ท่า skill เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ มีการลดค่าพลังป้องกันศัตรูด้วยนะครับรวมถึงการหลบฉุกเฉินบวกให้สองนะครับตรงนี้นะ มาดูในเรื่องของลิงก์น้ำหอมเลเวลสิบห้ากับยี่สิบนะครับผมใส่เป็นค่า เอส พี นะครับรวมถึงเลือดเต็มเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และเครื่องประดับนะครับหรืออุปกรณ์เราใส่เป็นของที่เพิ่ม เอส พี ให้นะครับก็จะมีเป็ดทองดาวแดงนะครับมี ถ้วยชงชานะครับแล้วก็มีตารองหัวหน้าหน่วยนั่นเองครับที่จะช่วยในเรื่องของ ค่า เอส พี ต่างๆรวมถึงความแรงของการใช้ skill ด้วยนะครับสำหรับลิงก์นะครับเป็นลด cooldown ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ใครมีสอง op จะเป็นเลือดเต็มก็ได้หรือว่าความเสียหายของ skill ก็ได้เช่นกันนะครับผม ไปนะครับเราไปลุยกันนะครับในส่วนของ test ในเรื่องของ movement แล้วก็ damage ของตัวละครนี้กันนะครับก็เป็นต้องบอกว่าก็เป็นตัวไม่ได้เก่ามากนะสองพันยี่สิบสามนะครับประมาณปีจะสองปีแล้วนะครับก็ใกล้สองปีแล้วด้วยนะครับ มานะครับผมมาลองกัน ซึ่งก็ตัวที่มันเป็น เป็นแบบเทศกาลเนี่ยมัน มันไม่ได้ออกแบบตัวปกติเนาะพวกเทศกาลพวกพันปีอะไรเงี้ยนะครับ มานะครับตัวนี้ก็ movement ในการเคลื่อนที่ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ซึ่งเป็นตัวตีระยะใกล้นะแต่ว่าเป็นสาย skill อ่า skill ที่หนึ่งใหม่เนาะ skill ที่หนึ่งค่อนข้างที่จะต้องโฟกัสเนาะเห็นปะ ก็เห็นว่าเมื่อกี้ผมตียังมีแบบหลุดด้วยนะ แบบไม่ได้เก็บหมดนะครับมันหลุดบางตัวด้วยก็ต้องโฟกัสนิดนึงนะครับ อ๋ออันนี้ผมโดนละ <laughs> แต่ว่า skill น่ารักอยู่นะ skill ที่หนึ่งดูไม่มีอะไร แอนิเมชัน skill ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่า skill ที่สองก็จะมีแบบ ก็เรียกไงเป็นปีใหม่อะเนาะนะครับสองพันยี่สิบสาม ก็มีลูกเล่นนิดนึงนะครับมีกรลงมาไหมน่าจะเป็นรูปกรใช่ไหม นะครับ มาส่วน skill ที่สามกันบ้างเนาะ skill ที่สามก็ full screen นะครับ เรามาดูในเรื่องของ ultimate เนาะ เขาเรียกอะไรนะไอการเล่นเงี้ยผมจำชื่อไม่ได้นะผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ นะครับ ก็ ultimate อย่างที่รู้นะว่ามันสามารถช่วยฟื้นฟื้นฟื้นเพื่อนได้หรือว่าฟื้นเราได้หนึ่งครั้งนะครับเวลา เวลาเพื่อนตายหรือว่าเราตายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของน้ำหอมใหญ่กันบ้างนะครับว่า เวลาเล่นน้ำหอมใหญ่เราเจอตัวละครที่มันมีเกาะหนาเกาะแข็งเนี่ยมันจะ เป็นยังไงนะครับเราสับมันจะสามารถที่จะแบบ ทำ damage ได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่มีในส่วนของตัวละครที่ช่วยในเรื่อง drop น้ำหอมเล็กก็เอาเขาไปเล่นได้นะครับนี่ แล้วเขาไม่ติดสถานะแช่แข็งด้วยนะครับ เนี่ยผมยืนแช่เลย นะครับ เล่นสบายนะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีเบิกเนตรสองช่องเนี่ยนะครับได้ในส่วนของ เอส พี กับ เอ่อ critical เนาะ auto น่าจะสบายนะครับ โอ้ damage ไม่ได้แย่เลยนะทุกคน โอ้ ไอไอไอมาเฟียตัวเนี้ยอันตรายนะครับ มันชอบโดดมาก่อนนะบางทีอะ เข้าหลังนะ skill อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ แต่เรื่อง damage ก็ไม่ไม่ได้แย่นะครับ อันนี้มีมาเฟียหลุดมานะ ตีแรงนะพวกนี้นะ เจ้าตัวนี้มันแผลฉกรรจ์นะ <laughs> โดนแล้วออก skill ไม่ได้นะครับ อันตรายอยู่ มานะครับ แต่อันนี้สวยอยู่ อันนี้ผมชอบอยู่นะครับแอนิเมชัน เรียบร้อยนะครับ ถือว่า damage ไม่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ก็นะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ เป็นเขาเรียกไงเป็นปีใหม่นะครับ New Year สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ไม่ได้เก่ามากนะครับผม แต่ก็จะครบสองปีแล้วที่เขามานะครับ ส่วนในเรื่องของอบิแล้วก็ความแรงเนี่ย กลางๆนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะครับ เพราะว่า boost ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ผมผมเพิ่งสังเกตนะว่าเขาไม่มีในเรื่องของเพิ่มโอกาสที่ทำให้ศัตรูเนี่ย ติดสถานะผิดปกติเนาะตรงนี้ก็แอบ แอบ แอบเสียดายอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีในเรื่องของเพิ่มโอกาสที่ทำให้ศัตรูเผ่าสังกัดหรือว่าสีก็ได้นะยิ่งยิ่งเป็นสีเนี่ยยิ่งจะค่อนข้างดีเลยนะครับผมที่จะทำให้เขาติดสถานะเนาะพอไม่มีปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะติดสถานะอ่อนแรงเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับผม อืมก็ทำให้แบบเสียโอกาสไปเนาะไหนๆก็เป็นตัวที่เล่นกับสถานะผิดปกติแล้วนะครับ ก็ควรจะมีหน่อยนะแล้วก็ในเรื่องของการ boost นะครับเวลาศัตรูติดสถานะผิดปกติก็ไม่มีให้ด้วย ตรงนี้ก็คือแบบ damage มันหายไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นตัวละครที่แบบไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็ยังพอเอาไปเล่นในการฟาร์ม หรือว่าเอาไปลงล็อกหอคอยยังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้เนาะสำหรับอิจิโกะนะครับ ปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใครมีก็ลองปั้นดูนะครับ ลองปั้นเก็บเพชรแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูอาจจะได้ใช้ในอนาคตหรือว่าคอนเทนต์บางคอนเทนต์นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับ เจ้าอิจิโกะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในการปีใหม่เนาะปีใหม่ ยี่สิบสาม นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ